ผมว่าเขาก็ไม่ปิดบังนะไม่ปิดบังอะไรเลยที่เขาพูดมาก็ก็โอเคนะ
ค่ะ
เขาพูดแบบชัดเจนดีให้คือให้มันสบายใจทั้งทั้งคนขายคนซื้อ
ชัดเจนนะคะ ค่ะ
ผมผมก็ผมพอใจครับผมพอใจ
สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ
มาพบกับยาย่าอีกแล้วนะคะ วันนี้มาปล่อยรถกับคุณโตเลยนะคะ แล้วก็คุณแม่คุณพ่อของคุณโตนะคะ ของหนูทำอาชีพอะไรจ๊ะ
อ่าตอนนี้ผมอ่ารับราชการอยู่ป่าไม้
ต้องเอาแมส
รับรับราชการนะคะอายุงานกี่เดือนแล้วคะ
ครับผม ครับผม อ่าเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนหนูอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ยี่สิบแปดปีครับ
ซื้อรถคนเดียวไหมคะวันนี้
ครับผมคนเดียวครับ
ใช้เวลายุ่งยากนานมั้งไหม
ก็ไม่นานครับผม
กี่วันคะรู้เรื่อง
อ่า
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งครับผม
อาอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งนี้รับรถคุณน้องต้องเดินทางมาจากปราจีนบุรี
ครับผม
เพื่อมารับรถ เดี๋ยวลูกค้าตกใจ โอ้โหทำไมพี่ยาย่าจัดนานจริงแต่จริงๆ
ครับ
หนูจัดไฟแนนซ์กี่วันรู้เรื่องว่าหนูได้รับผลอนุมัติคะ
สามวันครับผม
สามวันทำการค่ะคุณลูกค้า ได้ขับฟรีหนึ่งร้อยยี่สิบวันซันช่วยจ่ายค่างวดไหมคะ
ครับ ครับผมช่วยจ่าย
ได้ยางใหม่ไหมคะ
ครับผมยัง
ได้บริการฉุกเฉินไหมคะ
ครับผม
โอ้โห ได้ทั้งหมดทั้งสิ้นไปเลยนะคะ
ครับ
แบตใหม่ยางใหม่ถอดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อย
ครับ
วันนี้เห็นรถเป็นไงคะคุณพ่อคุณแม่
โอเคอยู่นะโอเค
โอเคชอบใจอยู่ค่ะ
และได้คำอธิบายจากใครเอ่ยเมื่อกี้
เจ้าของเต็นท์เลยครับ
จากเจ้าของเต็นท์
เจ้า
จากเฮียเลยเฮีย
เฮียซันเลยค่ะ
เจ้าเจ้าเจ้าของเป็นไงบ้างคะ
ซันเลยครับ
อธิบายให้ลูกค้าคนอื่นฟังหน่อยค่ะ
ผมว่าเขาก็ไม่ปิดบังนะไม่ปิดบังอะไรเลยที่เขาพูดมาก็ก็โอเคนะ
ค่ะ
เขาพูดแบบชัดเจนดีให้คือให้มันสบายใจทั้งทั้งคนขายคนซื้อ
ชัดเจนนะคะ ค่ะ
ผมผมก็ผมพอใจครับผมพอใจอยู่
พอใจรู้สึกดีใจด้วยนะคะ
ครับพอใจ ฮะครับเพราะว่าเขาก็เปิดเผยกับเราดีเขาไม่ได้ปิดบังรถชนหรือไม่ชนอะไรเนี่ยเขาก็โอเคอยู่เขา
โอเคค่ะ
เขาการันตีให้ตรงนี้
ว้าว
นะเขาการันตีให้ตรงนี้ก็
คือ
ใช่ไหมคะ
เลยก็เลยพอใจมั่นใจตรงนี้เลย
มั่นใจมั่นใจตรงนี้เลยไงเออมั่นใจตรงนี้
แล้วทำไมถึงรู้จัก ซันออโต้คะ ขอถามนิดนึง
คือรู้จักกับเพื่อนบ้าน
จากเพื่อนบ้านที่อยู่ด้วยกัน
เพื่อนบ้านที่ที่เขาไปซื้อบ้านในใกล้กันน่ะเขาบอกว่าเขาไปดูหลายที่แล้วเขาก็เลยเขาก็เลยยอมขายรถปิกอัพเขาแล้วก็มาเขามาดูที่นี่แหละเขาบอกว่าเขาซื้อสดก็
อ๋อ ก็มาถูกใจที่เต็นท์เฮียซัน
ถ้าคุณแม่มีโอกาสจะแนะนำเพื่อนข้างบ้านมาซื้อไหมคะเนี่ย
ไม่รู้
ก็จะแนะนำค่ะถ้ามีโอกาสนะเดี๋ยวคุณแม่แนะนำมาให้
ถ้าถ้ามีคนอยากได้นะก็ก็ก็จะแนะนำมา
จ้ะ
จะแนะนำมา
ขอบพระคุณค่ะ
อ่าครับผม
ให้ค่าแนะนำกี่พัน
โอ้ยได้แน่นอนค่ะ คุณลูกค้าเข้ามาได้เลย
แนะ แนะแนะนำซื้อบ้านเขาให้ห้าพันแนะนำซื้อรถก็ต้องห้าพันเหมือนกัน
อ่า คุณลูกค้าบอกเลยว่าจะได้มากกว่านั้นแน่นอน ถ้าคุณมาซื้อรถที่ ซันออโต้จะได้ความคุ้มค่า บริการสุดคุ้ม ได้เจอกับเจ้าของร้านด้วย
โอเค
นะคะ ชุดแต่งทั้งหมดโปรโมชั่นทั้งนี้ ให้คุณลูกค้าไปหมดเลยนะคะ วันนี้ยาย่าและครอบครัวสุขสันต์ครอบครัวนี้ ขอตัวลาไปก่อนจ้า